ครั้งนั้นแล ท่านพระอานนท์ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้ว พระผู้มีพระภาค ได้ตรัสกับท่านพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ ภิกษุ เป็นผู้ไม่มีศรัทธา จักถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมวินัยนี้ ข้อนี้ ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ภิกษุ เป็นผู้ทุศีล ภิกษุ เป็นผู้มีการสดับน้อย ภิกษุ เป็นผู้ว่ายาก ภิกษุ เป็นผู้มีมิตรชั่ว ภิกษุ เป็นผู้เกียจคร้าน ภิกษุ เป็นผู้มีสติเลอะเลือน ภิกษุ เป็นผู้ไม่สันโดษ ภิกษุ เป็นผู้มีความปรารถนาลามก ภิกษุ เป็นผู้มีความเห็นผิด จักถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมวินัยนี้ ข้อนี้ ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ดูก่อนอานนท์ ภิกษุ ประกอบด้วยธรรมสิบประการนี้แล จักถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมวินัยนี้ ข้อนี้ ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ดูก่อนอานนท์ ภิกษุ เป็นผู้มีศรัทธา จักถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมวินัยนี้ ข้อนี้ จึงเป็นฐานะที่มีได้ ภิกษุ เป็นผู้มีศีล ภิกษุ เป็นพหูสูตทรงไว้ซึ่งสุตตะ ภิกษุ เป็นผู้มีมิตรดีงาม ภิกษุเป็นผู้ปรารภความเพียร ภิกษุเป็นผู้มีสติตั้งมั่น ภิกษุเป็นผู้สันโดษ ภิกษุเป็นผู้มีความปรารถนาน้อย ภิกษุเป็นผู้มีความเห็นชอบ จักถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมวินัยนี้ ข้อนี้จึงเป็นฐานะที่มีได้ ดูก่อนอานนท์ ภิกษุประกอบด้วยธรรมสิบประการนี้แล จักถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมวินัยนี้ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้